สวัสดีครับ วันนี้ พาทุกท่านนะครับ มากราบสักการะ บูชาพระแม่ย่านะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ พระแม่ย่าจังหวัด สุโขทัยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆัง ชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิมาตาปิตุคุณัง วันทามิพระไตรสิกขาคุณัง วันทามิ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ แต่ พระแม่เมืองนะครับ พระ ทุกท่านนะครับ พระแม่ย่าจังหวัดสุโขทัยนะครับ นี่ทำบุญ มี เสี่ยงเซียมซีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ สาธุ